ารำไพ
อดีตที่ใคร ก็เมื่ออายคอยคุณ นี่แหละต้น ตระกูล จระเข้ อยู่ท่ามของนั้น เมื่อนานเน ทิ้งเรื่องล้นเล่เบื้องหลัง ภายนอกรักเพียง มาสิงสถิต นางสงบจิตก็อดใจ จระเข้ทุกเผ่า เรียกปู่เจ้ารำไพ ผู้ไม่เพ้อภัยพลาดพลั้ง
ชาละวันจอมจู่ถึงปู่เจ้าสองมือกราบเท้าต่อท่าน
ว่าไงล่ะ
หลานฝันร้ายจัดมหัศจรรย์ตื่นจากความฝันยังฟัง
บอกปู่ฟิลานเจ้าฝันอะไร
มัจจุราชวิ่งไล่ตามล่า ตัดแขนสองข้างตัดทั้งสองขา มันเข็นมันฆ่า บ้าคลั่งมันควานกลางอก จกใจออกล้านต้องจนตรอกถึงตาย
ฟังหลานนั้นเล่า ของเจ้าทำร้ายจะมีอันตรายเหนียวลัง
จริงเหรอครับ
บอกปู่ได้ไหม ทำอะไรมา จึงเกิดปัญหา น่าห่วง มีเวรมาถามเจ้ากรรมมาทวงเขาขั้นประท้วงโทษทาง
ลาลอยน้ำนิ่งพบหญิงมนุษย์แล้วเอานางมุด ลงน้ำเป็นเมียสุดท้ายซ่อนไว้ในถ้ำสองเมียชอบช้ำก็ช่าง
พุทธพุทโธ พุทโธพุทธังนี่หลานพลาดพลั้งทำผิด เพ้อไผ่สะเพาเพราะเจ้ามันผิด ทำไมไม่คิดสักครั้ง
ท่านปู่
ไปฆ่าลูกเขาญาติเขาก็เคืองเจ้าล้นหาเรื่องเดือดร้อน เคราะห์เจ้าครั้งนี้ต้องมีแน่นอนต้องหาทางตัดตอนสักตั้ง
มีทางได้นั้นบอกหลานเถิดนะ
ต้องภาวนาศีลนั้น
ท่านปู่
ถือศีลที่ว่าเป็นเวลา7 วันเรียกว่าอยู่ในขั้นถูกขัง
หลานต้องทำอย่างนั้นจริงๆหรอครับ
ทำไมละรถอนาคตไม่ลุ่งร้านต้องเลิกยุ่งผู้หญิง ยิ่งยุ่งยิ่งยากลำบากยิ่ง ผู้โยมผู้หญิงจงยัง นี่ถ้าทำถูกแนว แล้วละนะเขี้ยวเพชรเกตจะเป็นนิลหางหัวทั่วแห่ง จะแก่งดังหินถ้าเจ้าถือศีล ตามสั่ง ถ้าไม่เชื่อคำกล่าวปู่เจ้าแล้วละก็ เจ้าจะนอนปากวอ จมวัง
ถือศีล7 วัน ไม่นั้นชาละวัน